อืมโอเค อืม อันนี้แบบไม่ปรุงนะ ใช้ได้เลย ถ้าชิมน้ำซุปแล้วก็ <coughs> ร้องว้าวร้องวู้นี่ถือว่าผ่าน เพราะว่าถ้าน้ำซุปไม่อร่อยแล้วก็มันก็จบเหตุ เดี๋ยวผมขอชิมเป็ดก่อน ว่ามีกลิ่นสาบหรือเปล่า ต้องหลับตาด้วย ไม่มี เป็ดถ้าทำไม่ดีเนี่ยฝีมือไม่ถึงเนี่ยจะมีกลิ่นสาบนะเป็ดนะเพราะว่า เป็นพวก พวกเป็ดจะมีกลิ่นเพราะฉะนั้นคนที่จะต้องทำต้องมีฝีมือจริงๆถึงจะทำพวกเป็ดได้
มันไม่อาบน้ำเหรอ
คนละเรื่อง ออกมา เช้านี้ครับที่หัวหินครับเรามาทานก๋วยเตี๋ยวเป็ดนะครับ ระตะมาที่ถนน แนบเคหาสน์ซอยสิบสองครับ Google มาได้ครับก็จะเป็นก๋วยเตี๋ยวเป็ดนะครับ มีหล่อฮั่งกล้วยเก๊กฮวย โอเลี้ยงขายด้วยนะ ก็มีข้าวต้มปลานะครับ ซุปเปอร์ตีนไก่เป็ดพะโล้ ร้านก็จะเป็นทรงนี้ครับเดี๋ยวลองลองดูสั่งดูนะครับว่า จะกินอะไรนะครับ หมุนสามร้อยมีปากเป็ดทอดด้วยนะครับ เส้นผักบุ้งน้ำมันหอย เมนูแนะนำตีนไก่ซุปเปอร์หอยจ้อ เมนูนะครับที่นี่ก็จะมีหลายอย่างนะครับมีหอยจ้อด้วยนะอ่าร้อยสองร้อยบาทนะครับ เนื้อปูผัดผงกะหรี่สองร้อยอ๋อจะมีอาหารเป็นพวกแบบ ตามสั่งเป็นแบบผัดผักรวมอย่างเงี้ยร้อยยี่สิบไก่ทอดเกลือเก้าสิบนะครับ ของเรากินอาหารเช้าแบบง่ายๆอ่ะอยู่ไหนแล้ว
อีกอันหนึ่ง
อ๋อเมนูกัน
เมนูอีกอันหนึ่ง
เนี่ยข้าวผัดทะเลก็มีนะฮะ อ่าไข่ดาวผัดซีอิ๊วผัดอะไรก็มีหมดนะฮะ เนี่ยอย่างเงี้ยเราเป็นเป็ดลวกเบอร์ยี่สิบสองปากเป็ดทอดอ๋อนี่นี่ปากเป็ดทอดนะครับสตอผัดกะปิอ่ะมื้อนี้เช้าๆเรากินเบาๆกันนะครับกินเบาๆถ้าชอบกุ้ยช่ายก็เบอร์สิบนะครับนี่ห้าสิบบาท สั่งได้ตลอดเวลาทั้งวันนะครับวันนี้ โอ้นี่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 ดอกไม้จีนหกสิบเคยกินป่ะ
เคย
ดอกไม้จีน
เคยค่ะ
นะนะ ช
มาแล้วมาแล้ว
ี ชวงชายอืมชีชวงชาย
ป้าป้าขอแว่นหน่อย มีฮอนด้า
อืม สุกี้น่องลายหมูตุ๋นนะครับไก่ต้มไก่ทอดก๋วยเตี๋ยวอะไรก๋วยเตี๋ยวอยู่ไหนวะเนี่ย ก๋วยเตี๋ยวเป็ดข้าวมันไก่ข้าวมันไก่หกสิบบาทนะ อืมประมาณนี้แหละหกสิบ แปดสิบ ไม่เคยกินไหมเนี่ยเยื่อไผ่เยื่อไผ่หกสิบบาท
เยื่อไผ่เคยกิน
ดอกไม้จีนนี่ก็เป็นอาหารเหมือนสมุนไพรนะครับของจีน ใส่เกากี้นะเรียกเกากี้ป่าวะ
ใช่
โอเค กิน อ้าวต่อมาครับเป็นเมนูนี้ครับ duck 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 noodle duck noodle นะครับก๋วยเตี๋ยวเป็ดพะโล้หกสิบนะหกสิบ กะเพราเป็ดราดข้าวหกสิบนะครับ ข้าวหน้าเป็ดหกสิบนะที่นี่ไม่ไม่ใช่เป็ดย่างนะที่นี่เป็นเป็ดพะโล้นะครับ เป็ดพะโล้นี่ต้องทำให้ดีนะถ้าเป็นจานจานละหนึ่งร้อยบาท
มาละมาละมาละเนี่ย
นะครับ ครึ่งตัวสองร้อยยี่สิบห้าบาท อ่ามาแล้วโอ้เลือดสีสวยเลยนะครับ อ่ะเจ๊เจ๊เจ๊ ผมสั่ง บะหมี่บะหมี่ก่อนอื่นเวลาจะชิมอะไรเนี่ยต้องชิมแบบน้ำเพียวๆก่อน อืมโอเค อืม อันนี้แบบไม่ปรุงนะ ใช้ได้เลย ถ้าชิมน้ำซุปแล้วก็ <coughs> ร้องว้าวร้องวู้นี่ถือว่าผ่าน เพราะว่าถ้าน้ำซุปไม่อร่อยแล้วก็มันก็จบเหตุ เดี๋ยวผมขอชิมเป็ดก่อน ว่ามีกลิ่นสาบหรือเปล่า ต้องหลับตาด้วย ไม่มี เป็ดถ้าทำไม่ดีเนี่ยฝีมือไม่ถึงเนี่ยจะมีกลิ่นสาบนะเป็ดนะเพราะว่า เป็นพวกพวกเป็ดจะมีกลิ่นเพราะฉะนั้นคนที่จะต้องทำต้องมีฝีมือจริงๆถึงจะทำพวกเป็ดได้
มันไม่อาบน้ำเหรอ
อืมคนละเรื่อง ออกมา ผมไม่ได้กินหล่อห้างกล้วยมานานแล้วนะครับแล้วก็ลืมไปเลยรสชาติรสชาติตั้งแต่ไปอยู่เชียงใหม่นะ เมื่อก่อนอยู่บางบัวทองเนี่ยพวกอาม่าอะไรต้มให้กิน ก็คือจับเลี้ยงนั่นเองนะครับ จับเลี้ยงคนไทยเรียกจับเลี้ยงมั้งหล่อห้างกล้วยผมก็ไม่มั่นใจนะสมุนไพรเป็นยังไง อ่ะมานี่ครับอร่อยครับ เลยต่อชามที่สองครับมาแบ่งกัน ชามที่สองเดี๋ยวไม่หมดครับต้องแบ่งกับเมีย แบ่งกับเมีย อันนี้จะไม่ใส่ พริก ถ้วยนี้จะขอไว้จืดๆหน่อย นะเพราะว่า
ซดน้ำซุป
อืมซดน้ำซุปมันจะได้ แบบ original
นู่นน่ะน้ำซุปของลูกอะเพียบเลย
มากินลุย เสียงสะใจครับเสียงแบบสะใจ สนับสนุนโดย บก.วิเชษฐ์คาราวาน สนใจร่วมคาราวานรถยนต์ทั้งในประเทศและต่างประเทศ ติดต่อ ไลน์ ไอ ดี แอส ไอ ที เอ็ม เอ็กซ์ หนึ่งเก้าเจ็ดสอง แซด